คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปรวมเด็ด เก้า สำนักดัง ซึ่งจะมีแนวทางของเงินเทวดา ใครๆก็อยากได้ เลขชนะการประมูล อาจารย์อ่อมฐานพัฒน์ เลขธูปแอดนโม เลขเด็ดม้าเร็ว เลขเด็ดใบดำ เลขเรือเจ้าพ่อ เลขหลุดวงใน และเลขเด็ดจากคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่งนะคะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับเลขชนะการประมูล งวดที่แล้วก็เป็นที่น่าเสียดาย ให้เลขสามตัว เจ็ดสามห้า สามห้าเจ็ด กับ ห้าสามเจ็ด เลขออก ห้าเก้าสาม ผิดไปตัวหนึ่งเองนะคะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน เลขชนะการประมูล ได้เลขสามตัวชุดนี้มาก่อนค่ะ สามตัวบนให้อัด สี่เก้าเจ็ด กับ เจ็ดเก้าสี่ ถ้าตัดสองตัวก็จะได้เลข สี่เจ็ด เก้าเจ็ด กับ เก้าสี่ แต่ดูจากแนวทางน่าจะให้เน้นเลข เก้าเจ็ด กับ เก้าสี่ นะคะ เพราะว่าให้มาสองหาง ลงท้ายด้วยเลข เก้าเจ็ด กับ เก้าสี่ ค่ะ และเลข เก้าเจ็ด กับ เก้าสี่ ตัวนี้ก็จะไปตรงกันกับเลขสายใน เลขฝันเป็นจริง แล้วก็ยออินเตอร์พารวยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขชนะการประมูลจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์อ่อมธนพัฒน์ ก็ต้องบอกว่างวดที่แล้วแนวทางของอาจารย์หลุดนะคะ เลขสามตัวมี สามเก้าหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ตัดสองตัว สามเก้า มาให้ค่ะ น่าเสียดายมากๆ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน อาจารย์อ่อมธนพัฒน์ให้เน้นๆเม็ดเดียว หนึ่งเก้า ซึ่งเลข หนึ่งเก้า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลขดังเหมือนกัน และก็ตรงกับหลายๆสำนักเลยนะคะ หนึ่งเก้า จะมาในงวดนี้ไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์อ่อมธนพัฒน์นะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขเด็ดมาเร็ว งวดที่แล้วก็มาเลขเด่นเลขเก้าค่ะ ในส่วนของเลขสองตัว เก้าหนึ่ง ออก เก้าสาม นะคะ ผิดไปนิดนึงค่ะ น่าเสียดายมากๆเหมือนกัน มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวดนี้ สิบหก มิถุนายน เลขเด็ดมาเร็ว เลขสามตัวให้ ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวมี ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดเก้า ชุดที่สองให้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ สองตัวเด่นเม็ดเดียว ศูนย์สาม ซึ่งจะมีเลข ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า กับ ศูนย์สาม ที่ไปตรงกันกับฝันเป็นจริง ตรงกับเลขลับเฉพาะสายทหาร แล้วก็ตรงกับเลขสายด่วนนนทบุรีเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดมาเร็ว จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางเลขเด็ดใบดำ งวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลงแนวทางของเขานะคะ แต่ว่างวดก่อนๆงวด สิบหก พฤษภาคม ได้ลงแนวทางชุดนี้ไว้ในวันเลขออก ปรากฏว่างวดนั้นเลขออก หกเก้าศูนย์ ก็จะเข้าเลขวิ่งเลขเก้า เข้าตรงๆ สองตัวเลข เก้าศูนย์ และ ห้าเก้าศูนย์ ก็เกือบแตก สาม ตัว ผิดตัวหน้าไปแค่แต้มเดียวเองค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน เลขเด็ดใบดำให้รวย เด่นคู่โต๊ดบน ให้ สามศูนย์ ชี้ขาดให้ฟัน เลขศูนย์ สามตัวเด็ด เจ็ดศูนย์สาม กับ แปดศูนย์สาม สองตัวฟัน มี ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามเจ็ด กับ สามแปด ก็จะมีเลข ศูนย์แปด กับ สามแปด ตัวนี้นะ ที่ให้มาตรงกันกับเลขของคุณหญิงงามใจชุดที่สองชุดนี้ค่ะ แล้วก็มีเลข ศูนย์สาม ที่ให้เด่นตรงกันกับหลายๆสำนักเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขเด็ดใบดำงวดนี้จะเข้าอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ตามมาติดๆกับเลขหลุดวงใน งวดที่แล้วแอดมินก็ไม่ได้ลงแนวทางชุดนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหาไม่เจอนะคะ เพิ่งจะมาเห็นแนวทางก็วันนี้เลย งวดที่แล้วเขาให้ ห้าเก้าเจ็ด ปรากฏว่าเลขออก ห้าเก้าสาม ผิดตัวท้ายไปนิดเดียวเหมือนกัน น่าเสียดายมากๆค่ะ สำหรับเลขสองตัว เก้าห้า ก็เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน เลขหลุดวงใน ให้สามตัวชุดเดียว เลข หกศูนย์สาม สองตัวมี ศูนย์สาม ศูนย์หก กับ สามหก ถ้าจำกันได้จะเห็นว่าเลข หกศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ สามหก จะไปตรงกันกับเลขสายด่วนนนทบุรี สายโค้งสุดท้ายชุดนี้เลยค่ะ ตรงกันยกเซตเลยนะคะ แล้วก็ยังไปตรงกันกับแนวทางเลขลับเฉพาะสายทหารใบแดงชุดนี้ด้วยค่ะ ก็ตรงกันเป๊ะๆ ราวกับว่าก๊อปกันมาเลยนะคะ แต่ว่าจะมาไหม สิบหก มิถุนายนนี้ได้รู้กันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางเลขธูปของแอดนโม งวดที่แล้วแอดมินก็ได้ลงแนวทางชุดนี้เหมือนกัน ตอนนั้นแอดมินก็พูดเหมือนกันนะว่าเห็นเลข สามเก้า กับ สามศูนย์ แค่สองตัวนี้เท่านั้น ปรากฏว่าเลขออก เก้าสาม นะคะ สองงวดก่อนก็แม่น มีเข้าสองตัว มีเข้าสามตัวด้วยค่ะ แม่นมาสามงวดติดๆ งวดที่สี่จะเป็นยังไง ก็ไปลุ้นกันเลยนะคะ เลขธูปแอดนโม งวด สิบหก มิถุนายน เลขธูปได้ หกสี่แปด เห็นชัดเลยค่ะ เลข หกสี่แปด สำหรับเลขสามตัวที่เจ้าของข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ มีเลข เก้าสี่แปด ห้าสี่แปด กับ แปดสี่แปด เลขสองตัวให้เน้น หกสี่ กับ สี่แปด รอง ห้าแปด เก้าสี่ หกแปด กับ ห้าสี่ เลข หกสี่แปด หกสี่ กับ สี่แปด ก็จะไปชนทางกันกับแอดเสรีเลยนะคะ สำหรับเลข เก้าสี่แปด สี่แปด กับ เก้าสี่ ก็จะไปตรงกันกับคุณหญิงงามใจชุดที่สองเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขธูปของแอดนโมจะเข้าอีกเป็นงวดที่สี่ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขเรือเจ้าพ่อ แบ่งปันแนวทางมาจากแอดฟินิก ลงแนวทางตัวเลขให้เลขเรือเจ้าพ่อ หนึ่งเก้า เลขสามตัว สองหนึ่งเก้า กับ สองหนึ่งหก เลขสองตัวที่ตัดมาจะมีเลข หนึ่งสอง หนึ่งหก กับ หนึ่งเก้า ตัด สองเก้า ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเลขชุดนี้ สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งหก กับ หนึ่งเก้า ก็จะไปตรงกันกับแนวทางเลขแม่พุ่มพวง ที่แอดฟินิกลงข้อมูลให้เมื่อวานเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ตรงกันทุกตัวเลย แต่อาจจะสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่แอดฟินิกนำมาแบ่งปันให้เราได้ดูกัน แต่ว่าจะเข้าชุดไหนจะมาชุดไหนก็รอลุ้นกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาด้วยแนวทางเลขเงินเทวดา ใครๆก็อยากได้ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่มีคนพูดถึง เพราะว่างวดหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่สอบผ่านทั้งเลขสองตัวและเลขสามตัว สองตัวเข้าตรงๆเก้าสาม และสามตัวก็มาห้าเก้าสามตรงเป๊ะเลยค่ะ มาลุ้นกันอีกกับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน เลขเงินเทวดา ของแท้ใครๆก็อยากได้ บนให้วิ่งหนึ่ง เด่นสามตัวบน เก้าสองหนึ่ง สองตัวมีสองหนึ่ง เก้าสอง กับเก้าหนึ่ง เลขสามตัวบน สองสี่หนึ่ง หกสี่เก้า เจ็ดเก้าสอง กับแปดสามหนึ่ง เลขล่างให้วิ่งเจ็ด เด่นล่างมี เจ็ดสอง เจ็ดเก้า กับเจ็ดหนึ่ง กันบนล่างให้สองศูนย์ สามสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า กับแปดสาม เลขมาครบบน ให้วินหกตัว มีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขเจ็ด กับเลขเก้านะคะ ต้องย้ำว่าชุดนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเงินเทวดาก็เป็นอีกหนึ่งสำนักที่มีใบปลอมออกมาในทุกงวด เหมือนกับหลายๆสำนักที่ให้แม่นมาหลายงวดก็จะมีใบปลอมออกมาสับขาหลอกเราทุกงวดเหมือนกันนะคะ กลับมาดูแนวทางตัวเลขของเงินเทวดากันต่อค่ะ เลขเก้าหนึ่งสอง สองหนึ่ง เก้าสอง กับหนึ่งเก้าชุดนี้ ก็จะไปตรงกันกับแนวทางของแม่พุ่มพวง และก็เลขเรือเจ้าพ่อชุดนี้เลยค่ะ และเลขเจ็ดเก้าสอง เจ็ดสอง เก้าสอง กับเจ็ดเก้าก็ไปตรงกันกับเลขสายด่วนนนทบุรี สายด่วนในวังชุดนี้นะคะ เจ้าไหนจะเข้าเจ้าไหนจะแม่นกว่ากันก็มาลุ้นกันในงวดนี้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกับแนวทางคุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้แอดมินได้ลงชุดที่สองไปแล้ว สำหรับชุดที่หนึ่งก็ให้มาแล้วค่ะ แนวทางชุดนี้นะคะ คุณหญิงงามใจชุดที่หนึ่ง ให้เด่นเก้าวิ่งเก้า สองตัวมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด กับเก้าแปด เลขเบิ้ลให้ เก้าเก้า หนึ่งหนึ่ง กับเจ็ดเจ็ด สามตัว หกเก้าสอง สี่เก้าสอง ศูนย์เก้าเจ็ด กับหนึ่งเจ็ดเก้า เม็ดเดียว หกเก้าสอง เน้น เก้าสอง นะคะ ทบทวนแนวทางเลขชุดที่สองกันสักนิดนึง คุณหญิงงามใจชุดที่สอง ให้วิ่ง แปด รูด แปด สองตัวมี แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า เก้าสี่ สี่สาม กับ แปดศูนย์ สามตัว สามแปดเก้า สี่แปดเก้า สี่แปดสาม กับ สามเก้าสี่ ให้เน้น เก้าแปดสาม เม็ดเดียว แปดสาม นะคะ จะเห็นว่า สองชุดนี้มีตัวเลขที่ตรงกันก็คือเลข เก้าสี่ กับเลข เก้าแปดแปดเก้า จะมาเลขที่ตรงกันไหม หรือว่าจะแยกกันมา ก็ไม่แน่ ชุดหนึ่งอาจจะมาบน ชุดหนึ่งอาจจะมาล่าง ก็เป็นไปได้นะคะ เอาเป็นว่าก็ขอลุ้นให้เข้าทั้งสองชุด จะได้ตามกันต่อในงวดหน้าอีกค่ะ สำหรับเลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด ก็ไปตรงกันกับเลขเด่นล่างของเลขลับเฉพาะสายทหาร ตรงกันเกือบทั้งแถบเลยนะคะ และเลข สี่เก้าสอง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด กับ เก้าศูนย์ ก็ไปตรงกันเลยกับเลขของฝันเป็นจริงชุดนี้เลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของคุณหญิงงามใจจะเข้าชุดไหน หรือจะมาทั้งสองชุดเลยไหม ลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ลงให้มากถึง เก้า แนวทางเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆแนวทางก็ให้กันมาในช่วงท้ายงวด แอดมินก็เลยรวบยอดมาเลย เอามารวมกันในคลิปนี้ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ